เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาดูข้อที่ 25 ค่ะ เขาบอกว่า for his girlfriend's birthday what should ชื่ออะไร Vladimir มันเป็นชื่อชาวรัสเซียเนาะ A Russian boy do เขาบอกว่าสำหรับวันเกิดของแฟนของเขาเนี่ย แฟนผู้หญิงของเขาเนี่ย เขาควรจะ คนเนี้ย เขาควรจะทำยังไง เขาเป็นชาวรัสเซียด้วยเนาะ ข้อแรก say happy birthday to her beforehand beforehand ในที่นี้แปลว่า in advance in advance ก็แปลว่าล่วงหน้านั่นเอง ข้อ 2 give her a bouquet with eight red roses on her birthday ก็คือให้ bouquet ก็คือช่อดอกไม้ ที่มีดอกไม้ ดอกกุหลาบสีแดงใช่ไหม8ดอกเนี่ย ในวันเกิดของเธอ ข้อ 3 give her a purse with 10 ruble banknote in it on her birthday ให้กระเป๋าเงินกับเธอเนี่ย ด้วยมีเงิน 10 รูเบิลเนี่ย แบงค์ 10 รูเบิลเนี่ย ในวันเกิดของเธอ และข้อ 4 have a dinner party for her the night before her actual birthday ก็คือมีปาร์ตี้นะคะ กินข้าว ปาร์ตี้กินข้าวเลย ก่อนวันจริง ก่อนวันเกิดจริงของเธอ ข้อนี้ในโจทย์บอกเลย ตั้งแต่อันแรกเลยใช่ไหม อันนี้เขาเนี่ยจะไม่เฉลิมฉลองก่อนวันจริงนะ เพราะว่าเป็น bad luck แสดงว่าอันไหนมีเขาก่อนวันจริง beforehand นี่ไง กับข้อ 4 ใช่ไหม เฉลิมก่อนวันจริง เฉลิมฉลองก่อนวันจริง ก็ไม่เอา ส่วนข้อ 2 ข้อ 2 เนี่ย เขาพูดถึง flower ใช่ไหม flowers เราก็มาดูกัน เนี่ย เขาบอกว่า flower เนี่ย ควรจะเป็นเลขคู่นะ เอ้ย เลขคี่นะ ถ้าเลขคู่มันจะบ่งบอกถึงโชคร้ายใช่ไหม อันนี้เขาให้ 8 มา แสดงว่ามันเป็นเลขคู่เนาะ ข้อนี้ก็ไม่ควรนะ ส่วน a purse ทำไมถึงตอบข้อนี้นะคะ ข้อนี้เขาบอกแล้ว เขาพูดถึง purse ตรงไหนบ้าง นี่นี่นี่ เขาพูดถึง an empty purse นะ is believed to cause poverty เขาบอกกระเป๋าเงินที่ว่างเปล่าเนี่ย มันจะเชื่อว่าแบบ จะทำให้จนนั่นแหละ แสดงว่าอันนี้มันว่างเปล่า แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า มันเป็นกระเป๋าตังค์ที่มี 10 รูเบิลใช่ไหม แสดงว่ามันก็ไม่ได้ว่าง มันก็โอเคเนาะ จึงตอบข้อ 3 ค่ะ Give her a purse with a 10 ruble banknote in it on her birthday.
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน